สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราอยู่กับช่อง Focus PG นะคะอ่าวันนี้พวกเรามีเพื่อนหนึ่งคนมาเล่นเขาชื่อว่านามินะคะอ่า นามิไปกันโลดมาเร็ว อะไรอ่ะ เปิดยังเปิดแล้วเปิดแล้วนามิเปิดแล้ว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  เปิดแล้ว นามิเขาบอกว่าเขาเปิดแล้วไงนามิยังเปิดแล้วเนี่ยนะพยักหน้าเป็นตาอยู่แล้วเนี่ย วันนี้พวกเราจะมาเล่นแมปอะไรก็ไม่รู้นะคะ เพื่อนชวนมา เนี่ยนะ เอา เอ่ออันนี้นะคะอืม วันนี้จึ๊บเลือกเลยนะคะ ง่ายเพราะว่าไม่เคยเล่น สี่ เอ้า หัว อ่าเริ่มได้เลยนะคะ โอ้ยากเกิน อามินเล่นได้ยังไง โหนั่นนะมียากไปเปล่า นายเมะยากไปแล้ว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 ไวเกิน โอ้พลาดสิบสี่ครั้ง นามีคะแนนพุ่งพรวดเลยอ่ะ อือหือ ทำอะไรอ่ะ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 ไหนไหนก็รู้แล้วอ่ะอ่ะอ่ะเล่นต่อเล่นต่อเล่นต่อ ใครรู้ก็ช่วยบอกมาหน่อยนะคะว่าในคอมมันเล่นยังไง อืมว้าวคะแนนลบหนึ่งสามเลยอ่ะ โอ้โห นามียากไปเปล่าเพื่อน ผมเพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะเนี่ย กอไก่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 อยู่ไหน <laughs> มันยากจริงๆนะคะเนี่ย ว่าเล่นไม่เป็น อามียากไป ยากอ่ะ โอ้โหนามิ
บอกให้แยกถ้าเราแยก ก็จะไม่ขอบคุณตลอด วันนี้ขอขอบคุณคุณ ธีรพล
นามิบุลลี่อ่ะ โอ้อ่ะ โอ้ยโดนเพื่อน นี่นะ <laughs> นา มิ ชอบแกล้งอะไรเนี่ยมันพิมพ์อะไรอีก ก็วันนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ เพราะว่าเล่นไม่ค่อยเป็นนะคะ เดี๋ยวค่อยมาอัปโหลดคลิปหน้าถ้าเกิดเล่นเป็นเดี๋ยวจะมาอัปโหลดให้นะคะ ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ บาย